สวัสดีค่ะ ติดตามต่อนะคะ step 2นะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาลงครีมบำรุงกันนะคะโปรจิ๊บจะเลือกใช้ตัวเซรั่ม ตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีเซรั่มใช้เซรั่มก่อนเป็นตัวแรก เสร็จแล้วเราก็จะใช้ครีมนะคะ eye cream เป็นตัวที่ 2 เป็นตัวครีมตัวที่2นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาทาครีมบำรุงต้องเน้น ทาทั้งครีมบำรุงผิวหน้าและก็บำรุงผิวรอบดวงตาของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการลงตัว eye cream ก่อนนะคะ โปรจิ๊บจะเลือกใช้ eye cream ของคูทันนะคะเขาจะมีตัวเป็นลูกกลิ้งด้วยนะคะ เราก็จะทากลิ้งไปเลยนะคะ บริเวณใต้ตานะคะ เปลือกตาล่าง เปลือกตาบนนะคะ ให้ทาเหมือนกัน ใครที่มีเป็นครีมเราก็ใช้ครีมทานะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้2นิ้วเรานะคะ2นิ้วนี้นะคะ ค่อยๆลาก แบบนี้นะคะ ลากไปนะคะ เกลี่ยครีมขึ้นไปให้ถึงขมับนะคะ ทำจนกว่าครีมมันจะซึมหมดนะคะ พอครีมมันซึมหมดแล้วเราก็มาหัวตาไปหางตาลากไปหยุดอยู่ที่ขมับนะคะ ท่านี้จะช่วยรีดไขมันก้อนไขมันก้อนน้ำเหลืองที่สะสมข้างค้างอยู่ที่ตาอย่างเวลาเราเพิ่งตื่นนอนมาค่ะ ตาเราจะรู้สึกบวมๆนะคะ ถ้าเราใช้วิธีรีดแบบนี้นะคะ จะทำให้ ตาเรายุบบวมลง แล้วก็ถุงใต้ตาบริเวณใต้ตาจะกระชับขึ้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราใช้เซรั่ม ตัวนี้นะคะ หรือครีมที่เรามีอยู่นะคะโปรจิ๊บใช้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ โปรจิ๊บก็จะลง ครีมบำรุงก่อนนะคะ แต้ม5จุดเลยให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ทุกเช้าโปรจิ๊บตื่นมาโปรจิ๊บก็จะทำ ทุกเช้าเลยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราแต้มครีม5จุดแล้วนะคะ จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4นะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้นิ้วเราเกลี่ยนะคะเกลี่ยครีมขึ้นมานะคะ หน้าผากก็หมุนวนอย่างนี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ เกลี่ยอีกหนึ่งรอบนะคะร่องจมูกร่องแก้มร่องแก้มนะคะ หน้าผากนะคะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้วิธีการ กดจุดรีดน้ำเหลืองก่อนนะคะ เราจะกดบริเวณนี้นะคะ ถ้าใครมีเวลาเยอะนะคะ ก็กดจุดตามโปรจิ๊บไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาน้อย ต้องรีบไปทำงานนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการทาครีม แต่โปรจิ๊บจะกดจุดให้ดูก่อนนะคะ เราจะเอามือเรากดทั้ง4นิ้วนะคะ แล้วลากขึ้นนะคะ กดน้ำหนักลากขึ้นนะคะทำทั้งหมด3ครั้งนะคะ ครั้งที่2กดครั้งที่3ลากขึ้น เสร็จแล้วกางมือให้เต็มหน้าผากเลยนะคะกางนิ้วออกให้เต็มหน้าผาก เสร็จแล้วลากลงมาที่ขมับนะคะ step 2ลากลงมานะคะ กดน้ำหนักลงไปลากลงมา3ครั้งเสร็จแล้ววนมานะคะ วนมากดบริเวณนี้นะคะ รอบดวงตานะคะ กดจุด3ครั้งนะคะ กดจุดเสร็จแล้วนะคะ เรารีดออกนะคะ รีดวนออกนะคะ รีดออกหัวตาไปหางตานะคะ จะช่วยคลายบริเวณ ใครที่มีดวงตาเมื่อยล้านะคะ ท่านี้จะดีมาก เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดจุดบริเวณนี้นะคะ ปีกจมูกเนี่ยนะคะ กดลงมาลากลงมาหยุดที่ตุ่มก้อนตรงนี้ค่ะ ตรงจะเป็นแนวขากรรไกรต่อกันนะคะ ด้านข้างติ่งหูนะคะ กดครั้งที่2กดลงไป รีด มาหยุดอยู่บริเวณนี้นะคะ แนวขากรรไกร มันจะเป็นรอยต่อนะคะ ของแนวขากรรไกรนะคะ กดครั้งที่3รีดลงมาค่ะ หยุดบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วกดจุดที่4นะคะ เราจะรีดลงไปนะคะ บริเวณนี้นะคะ รีดขึ้นมานะคะ รีด หยุดอยู่ที่เดิมค่ะ รีดแล้วหยุดอยู่ที่เดิม เสร็จแล้วเราไล่น้ำเหลืองให้มันมากองอยู่บริเวณกรอบหน้าเราเสร็จแล้วนะคะท่าสุดท้ายเป็นท่าจบนะคะ เราก็ลูดลงมานะคะ ลูดลงมาเลยค่ะ ลูดลงมาให้สุดแนวไหปลาร้าเลยนะคะ ลูดให้สุดแนวไหปลาร้านะคะ ลูดน้ำเหลืองนะคะ ทำ3ครั้งนะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราก็ลูดลงมานะคะ ให้สุดลงมาที่คอสุดแนวไหปลาร้านะคะ ลูดค่อยๆลูดลงมานะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาครีมได้เลยนะคะ เราก็จะลงครีมทาครีมได้เลย อันนี้เป็นวิธีการกดจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ step 3กันนะคะ คลิปนี้ step 2นะคะ การกดจุดนะคะ กดจุดรีดน้ำเหลืองน่าจะยุบบวมลงนะคะ